โอ้ อ๋อลืมเปิดเงา เออลืมปิดโพสต์เบรกอีก ไม่ไปเที่ยวไหนกันหรอ
พวกไม่มีแฟนก็นอนอยู่บ้านไป
อ๋ออ๋ออ๋อ ชิวชิวชิว ปึ้งปังปึ้งปังปึ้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 งเฮ้ยเกาะเต็มเพนเต็มเฮ้ยสวย แต่จริงๆเราควรจะนี่นะกดซัดอาวุธสักทีนึงนะ แต่ไม่มีของตีละ ปล้นได้แล้วแล้วผมไม่ได้ไปทำงานดำผมไม่ได้ทำอะไรแล้วเขาจะปล้นผมได้ไงอะ เขาเข้ามาตอนผมไม่ได้ตั้งตัวเขาก็ต้องพูดก่อนเปล่าใช่ไหม เออปล้นได้ไงมันก็ต้องคุยกับผมก่อนหรือเปล่า วิช ทำกระสุนขายรวยนะเนี่ย อืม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  น่าจะแพงสปาเดบาเนีย ฮะฮะฮะ เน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 โม โฮฮะฮะ ฮะฮะฮะ อืม ประกอบรถอะไรดีอะ อูรุชเบนซ์ ประกอบอะไรดี สวัสดีครับ เก็บไว้เว็บหน้าไม่ได้เดี๋ยวเป็นสีดิ เดี๋ยวค่อยมาแลกแล้วกัน หลังสงกรานต์เราน่าจะขายรถได้แล้วมั้งสักคันหนึ่ง ป่าแป้งได้เบอร์โนโพเบมยา รอบรอบตัวแม่งมีแต่เจอไม่เลยดินะดีแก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 ดี ยังไม่ได้ใส่ไม่ได้เติมเพิ่มแล้ว เฮ้ยแต่เหมือนโหลดมาแล้วเสียงมันดังเลยนะ ต้องลองไปเอาโหลดออกว่ะ ไอ้ดอกก็ต้องแบบเลื่อนเปิดใช่ไหม R8 เล่นเขาไม่ได้ว่ะมันดิ้นเกิน น่าจะดิ้นเกิน
ไปแจ็คเดินกลับพร้อมความปลาชัยแจ็คเรียนว่ายน้ำ20 ปี ตอนนี้เริ่มเข้าท่าเข้าทีไลน์บอกเจ้าหญิงวันพรุ่งนี้ จะไปช่วยมว ยิ้มยินดี คาวบอยตายอย่างทรมาน กากอยขอเจ้าหญิงแต่งงานมวยตกลงครอบครัวขึ้นคาน อวสานแจ็คเป็นคาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย แจ็คมาถึงร้องโอ้ my god เจ้าหญิงกูคงรับไม่รอด ว่ายน้ำไม่เป็น กากอยยิ้มหัวเราะสะใจ เจ้าหญิงเชิดหญิงถอนหายใจ ไล่คาวบอยหนุ่มรีบกลับไป แจ็คเดินกลับพร้อมความปลาชัยแจ็คเรียนว่ายน้ำ20 ปี ตอนนี้เริ่มเข้าท่าเข้าทีไล่
โอ้โหทรงนี่น่าเดินแถว RCA มากเลยอะอันเนี้ย ไม่เคยเห็น อ้าวไม่สลบอะครับ เหรอ เดี๋ยวผมชุบให้เดี๋ยวผมชุบให้ผมใจดีเดี๋ยวผมชุบให้ อ้าวไม่กดชุบไม่ได้อีก
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับเขาสลบเนี่ย
ปรับ5 ล้านนะ
เขาสลบครับผมไม่รู้ผมก็จะชุบให้เนี่ย ใครทำอะไรอีกวะน้อง
ไม่รู้อะพี่ผมภาพตัดครับ
เออไม่มีใครทำอะไรเนาะ
เอ้ย ไม่แต่สภาเห็นนะว่า
ไม่ใช่ครับผมไม่ได้ตั้งใจเขาคือผมไม่ได้ตั้งใจทำเขาไงคือผม ticket แล้วเขามาพอดี
คุณปาดคอเขาอ่ะ ไม่ไม่ไม่สภาเห็นนะ
พี่พูดความจริงมาเดี๋ยวนี้
ไง น้องพูดความจริงไหมน้องบอกไปน้องบอกไปเออ
ผมไม่เห็นผมไม่เห็นครับ
ไม่เห็นได้ไง
น้องบอกไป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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคุณคะ ยังไงก็แทงไม่ได้นะคุณโดนปรับนะ
ผมไม่ได้แทงอ้าว
แทงไม่คุณปาดคอ
ไม่ได้ปาดคอครับถ้าปาดคอเขาก็ตอบคุณได้ดิแล้วผมปาดคอเขาเนี่ย
อะไรอ่ะ
ผมไม่ได้ทำเขาผมแค่เห็นเขาสลบผมก็ชุบเขาไง
ไม่แต่สภาเห็นคุณปาดคอเขา
แล้วมันจะมีเลือดบนพื้นได้ไง
ผมไม่ได้เห็นผมไม่รู้คุณมาใส่ร้ายอะไรผมเนี่ยคุณทีซ
ไม่ได้ใส่ร้าย
ี
ทีซีเห็นน่ะ
มาดิกูก็แทงอ่ะกูแทงนอกทีซีอ่ะกูก็แทงอ่ะมาดิ แอบ ว่าไงครับมีอะไรอย่ามาใกล้ตัวผมครับอย่าเพิ่งมาใกล้ตัวผม
ไม่พี่จะเดินหนีทำไม
คุณไม่ฟังไงผมก็เลยจะอธิบายทำไมอ่ะ
เสียงตะกุก เสียงตะกระตุกนะกระตุกเฉย
คุณไม่ฟังไงผมก็เดินออกมาไงคุณไม่ฟังไง
อย่ามาแกล้ง
แกล้งอะไรผมไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย เหรอครับ ฮัลโหล ฮัลโหล เอ้า กูคุยกับใครเนี่ย รอครับรอรอรอเอ้า เฮ้ย อ๋อเป็นที่ใหม่ รอครับรอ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  รอ ได้ผมไหม
ฮัลโหล
ว่าไงครับว่าไง
เชิญหน้าสภาหน่อยครับ
เห็นอะไรครับผมยังไม่ได้ทำอะไรเขาเลยคุณมีหลักฐานไหมเนี่ย
อ่าพี่สมัยมี
ไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่ละ สมายคือคนไหน
หนูว่า หนูโอนรถอยู่หนูได้ยินเสียง
ก็ผมไม่ได้ทำ
ก็มันมีแค่พี่สองคนยืนอยู่ข้างหลังแล้วอีกคนนึงตายอ่ะ
ก็ไปถามเขาสิว่าผมแทงเขาเหรอ
ก็คุณมานี่ก่อน
มานี่ก่อนได้ไงครับผมยังไม่รู้เลยคุณจะปรับผมเรื่องอะไรเนี่ย คุยกันแบบ
ก็คุยกันหน้าสภาไงเดี๋ยวบอก
นี่ไงก็ผมก็ยืนคุยตรงนี้ไงครับ
ไม่ยืนคุยบนหน้าห้องน้ำ พี่เปลี่ยนเสื้อแล้วเหรอ
เดี๋ยวทำไม
ไปแล้วไอ้เหี้ย ชิวไว้วันนี้
อ้าวสรุปยังไงเนี่ย
ชิว
ฮัลโหล คุณจะไปไหน
เดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มก่อนนะครับผมจะ
เฮ้ย
ยังไม่อนุญาตให้ไปครับยังไง
ไปฟาร์ม ผมจะไปฟาร์มเอ้าคุณมีสิทธิ์อะไรมาห้ามผมเนี่ย
ไม่เมื่อกี้คุณทำอะไรไว้
ต้องให้
ผมไม่ได้ทำ
ก็ทีซีเขาเห็น
ไม่เมื่อกี้คุณแทงนะมีทีซีเห็นอยู่สองคนได้ยินเสียงอีกคนนึงนะเป็นสามคนนะ
ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำ ทีซีเห็นอะไรครับเห็นอะไร
เห็นครับเห็นว่าคุณปาดคอเขาครับ
คุณแทงใครครับ
มันไม่น่าใช่นะครับเนี่ย
เห็นว่าคุณปาดคอเขาครับแล้วเขาก็ตายครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่แล้วเขาบอกผมว่าอะไรล่ะ
เอ้าก็เขาก็จำไม่ได้ไหมว่าใครฆ่าเขาอ่ะมันก็ถูกแล้วไหม
อ้าวถ้าคุณบอกเขาโดนปาดคอแสดงว่าเขาก็ต้องเห็นดิ
ก็ทีซีเห็นไง
เอาแต่ว่าเราเห็นไงเราไม่ได้โดนไง
แต่คนโดน เขาไม่เห็นนี่ผมไม่ได้ทำอะไรด้วยคุณมาใส่ร้ายเนี่ยอุ้ยผมไปก่อนนะ ไม่ใช่เรื่องแล้วทีซี ไปละ ชิว ไหมหนีทำไม